อายุใกล้เกษียณอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามาถูกเลิกจ้างนะครับ เหตุการณ์ที่ผมกำลังจะเล่านี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ จริงๆนะครับ ที่ผมได้สัมผัสมานะครับ คือมีพี่คนหนึ่งนะครับ เขาทำงานโรงงานมาเนี่ยตั้งแต่ จะเรียกได้ว่าก่อตั้งโรงงานมาเลยก็ว่าได้นะครับ เหลืออีกเพียง ไม่กี่ปีแล้วนะครับ อายุเขาก็ จะเกษียณแล้วนะครับ ซึ่ง ผมจะเรียกแกว่าพี่จอมนะครับ พี่จอมเนี่ยแก สมัยที่ผมเข้าไปทำงานในที่แรกๆไม่ใช่ที่แรกๆนะครับ สมัยที่ผมเข้าไปทำงานนะครับ ณ เวลานั้นเนี่ย โรงงานเนี่ยยังเปิดเพิ่งเริ่มจะเปิดได้ไม่นานเองนะครับ แล้วก็จะเรียกได้ว่าพี่จอมเนี่ยแกเป็นยุคบุกเบิกเลยนะครับ ตั้งแต่โรงงานก่อตั้งมาเลยนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นหุ้นส่วนบริษัทเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนสมัยที่ผมเข้าไปเนี่ยแกเนี่ยเป็น เอ่อ ตำแหน่งผู้จัดการโรงงานนะครับ ซึ่งแกก็มีหน้าที่รับผิดชอบทุกๆอย่างนะครับ เนื่องจากว่าโรงงานเนี่ยมันเป็นโรงงาน ขนาดเล็กนะครับ การทำงานอะไรต่างๆคำว่าผู้จัดการเนี่ยมันก็ไม่ได้แบ่งภาคแบ่งส่วนชัดเจนนะครับ อย่างตัวแกนะครับที่ผมเข้าไปนะครับ แกทำทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อประปาแตกนะครับ ไฟไม่ติด ไฟดับ หรือว่า อะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับในโรงงานทั้งหมดนะครับ จะเรียกได้ว่าแกเป็นถ้าภาษาผมนะครับ ก็จะเรียกได้ว่า จี บี นะครับ จี บี ตามภาษาผมนะครับ ผมก็จะเรียกว่า General Bay นะครับทำทุกๆอย่างนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการถ้าคนมองทั่วไปก็จะดู มีอำนาจนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเข้าไปสัมผัสจริงๆเนี่ยแกทำหน้าที่เป็น ทุกๆอย่างในโรงงานเลยนะครับ ตำแหน่งเนี่ยมันก็เป็นแค่ หัวโขนนะครับที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเดือนที่บริษัทจ่ายให้เนี่ย ก็ต้องการใช้ให้คุ้มทุกๆหน้าที่นะครับ ซึ่งผมก็ทำงานกับแกมา เฉพาะตัวผมเองเนี่ยก็แปดปีนะครับที่ทำงานนะครับ กับแกมานะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะมาเจอแกแกก็ทำงานมาก่อนหน้านั้นนานมากกว่านะครับ ซึ่งแกเป็นคนนิสัยดีนะครับ ขยันทำงานนะครับ เข้างานเข้าออกตรงตามเวลานะครับ วันลงวันลาเนี่ย ไม่ค่อยจะมีเลยนะครับ จะเรียกได้ว่าช่วงเทศกาลหยุดสงกรานต์ปีใหม่ หรือว่าถ้าโรงงานมีงานเร่งนะครับ แกก็จะเข้ามาดูแลความเรียบร้อยนะครับ ไม่เคยได้หยุด จะเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้หยุดลาพักผ่อนเลยก็ว่าได้นะครับ ขยันมาทำงานในทุกๆวันนะครับ แต่แล้วนะครับสิ่งที่ ผมคิดว่าผม สิ่งที่ผมไม่คาดคิดนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดนะครับ ก็เกิดขึ้นนะครับก็คือแกถูกเลิกจ้างนะครับ ซึ่งก็อีกไม่กี่ปีแล้วนะครับ อีกไม่กี่สองอีกประมาณอีก สองสาม ปีนะครับแกก็จะเกษียณอายุ จากโรงงานแล้วนะครับ ซึ่งก็ผมก็ไม่รู้ตื้นนึกหลาบางนะครับว่าทำไมโรงงานถึงเลิกจ้างนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยออกมาก่อนแกไม่กี่ปีนะครับ ผมออกมาจากโรงงานประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับแกก็ ก็มาได้ยินข่าวว่าแกถูกเลิกจ้างนะครับ ซึ่งก็ช่วงที่แกออกมาใหม่ๆเนี่ยผมก็ได้มีการโทรไปสอบถาม สารทุกข์สุขดิบแกนะครับ แกช่วงนั้นแกก็บอกว่าแกออกมาแล้วนะครับก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับ แกก็เอาเงินก้อนนั้นน่ะ ก็เยอะอยู่นะครับผมผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าหก แสนเลยนะครับ แกก็เอาไปลงทุนนะครับ ทำการเกษตรนะครับ แกก็ถ่ายรูปมาให้ดูอยู่นะครับแกมีสวนข้างบ้านอยู่ประมาณไร่หนึ่งนะครับบ้านแฟนแกนะครับแกก็ ปลูกพงปลูกผักนะครับ เห็นแกว่าส่วนใหญ่ก็ขายได้นิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่ก็ พืชพืชผักที่แกปลูกอ่ะมันก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าทั้งชีวิตแกเนี่ยทำทำงานโรงงานมาเป็นหลักนะครับจนจะเกษียณอายุอยู่แล้วนะครับ พอได้เงินมาก้อนหนึ่งก็ลงมือทำผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็มาทำแล้วก็เริ่มโดยด้วยที่ความไม่มีความเชี่ยวชาญนะครับของที่ผลิตออกมามันก็ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้กินเองซะมากกว่านะครับไม่ค่อยได้ขายนะครับขายยากนะครับ แล้วก็อีกเงินอีกส่วนหนึ่งแกก็ เอาไปลงทุนให้แฟนเนี่ยขายของในตลาดนะครับก็คือแก ลงทุนในเรื่องของเอ่อพวกอาหารทะเลนะครับเอามาขายในตลาดนะครับ ซึ่งผลตอบรับก็พอเห็นเท่าที่สอบถามแกดูนะครับก็คือ รายได้พอใช้ได้นะครับกำไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะนะครับ ก็ตอนนั้นผมก็ทิ้งช่วงจากแกไปนานพอสมควรนะครับเกือบเกือบปีนะครับแล้วก็ได้ติดต่อแกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าแกก็บอกว่า เลิกทำไปแล้วนะครับพวกการเกษตรแล้วก็ การค้าขายพวกอ ของทะเลนะครับ แล้วก็บอกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันเกือบจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเงินส่วนใหญ่ที่ลงทุนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขุดส่งขุดสระในการทำการเกษตรนะครับแล้วก็ลงทุนอะไรต่างๆนะครับมันก็หมดไปกับตรงนั้นนะครับ ที่เล่ามานะครับมันก็ อยากจะสื่อนะครับว่า ชีวิตคนเราเนี่ยบางทีมัน ไม่เหมือนมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดไปเสียทุกอย่างนะครับว่า เอ่อทำงานในตำแหน่งหน้าหน้าที่การงานดีนะครับ เป็นถึงระดับผู้จัดการนะครับแต่ว่าพอ วันหนึ่งเนี่ย ชีวิตต้องหยุดลงนะครับ หยุดลงจากการทำงานเส้นทางสายนี้นะครับ การที่เรา มาเริ่มนับหนึ่งใหม่กับอะไรไม่ว่าจะการเกษตรหรืออาชีพอื่นๆเนี่ย กว่าที่มันจะตั้งตัวได้หรือ จับทิศจับทางได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ อย่างเช่นแกนะครับ เอาเงินมาลงทุนทำการเกษตรนะครับเงินประมาณ เอ่อเกินครึ่งล้านขึ้นไปนะครับ ในระยะเวลาแค่ปีกว่าๆเองนะครับเงินก็ เอ่อไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ แกก็ ไปอยู่กับน้องแกนะครับ น้องแกเนี่ย ทำกิจการมาตั้งแต่สมัย สมัยเรียนจบระดับวิชาชีพปวช ปวส ใหม่ๆนะครับ เท่าที่เคยคุยกับน้องแกนะครับแล้วก็ประวัติคร่าวๆนะครับเหมือนกับว่า เขาเรียนจบระดับวิชาชีพนะครับพวกปวช ปวส ช่างกลโรงงานพวกงานช่างนะครับสายช่างนะครับแกก็พอจบมาเนี่ยแกก็ไม่ได้ไปเรียนต่อแล้วก็ไม่ได้เข้าไปทำงานในสาขาโรงงานอะไรต่างๆนะครับแกก็ เหมือนกับ ร่วมมาลงทุนกับเพื่อนนะครับเปิดร้านเล็กๆนะครับ รับงานมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยร้าน จากร้านก็กลายเป็นโรงงานนะครับโรงงาน จะเรียกได้ว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็ว่าได้นะครับก็คือมีคนคนงานเนี่ยหลักหลายสิบคนนะครับในการทำงานกับแกนะครับ ซึ่งก็พบว่ามันมีความมั่นคงกว่า พี่จอมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับพี่จอมเนี่ยเหมือนกับเอาชีวิตเนี่ย ทั้งชีวิตนะครับอยู่กับโรงงานนะครับพอวันหนึ่งเนี่ยหมดประโยชน์หรือว่า ไม่สามารถทำ ประสิทธิภาพตามระดับเงินเดือนที่ โรงงานต้องการได้แล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับเครื่องจักรเครื่องนึงนะครับตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ย มันก็สามารถผลิตอะไรต่างๆได้เต็มกำลังการผลิตนะครับแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยเครื่องจักรเครื่องนั้นเนี่ยมัน เก่าแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้อย่าง ที่ต้องการได้แล้วเนี่ยมันก็ถึงคราวต้องโละนะครับ แล้วก็พอโละไม่พอนะครับอันนี้มันเป็นชีวิตจริงนะครับที่ออกมาตอนวัยใกล้จะเกษียณแล้วนะครับ ซึ่ง แกก็ยังถือว่าโชคดีอยู่นิดๆนะครับก็คือว่าลูกแกเนี่ยเรียนจบหมดแล้วนะครับไม่ได้มีภาระภาระนะครับ แล้วก็โชคดีอีกที่สองก็คือ มีน้องชายที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับในบั้นปลายนะครับก็คือน้องแกเนี่ยก็ตอนนั้นที่เท่าที่ผมติดต่ออยู่ก็คือเหมือนกับ เขาก็ช่วยสนับสนุนพี่เขานะครับก็คือ หาอาชีพนะครับให้นะครับอาชีพอย่างเช่น อาชีพล้างแอร์อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือแล้วก็มีเปิดโรงงานเป็นเหมือนเล็กๆให้อีกโรงนึงนะครับ เพื่อรับงานในส่วนที่ว่าโรงงานของเขาเนี่ยทำไม่ทันนะครับ ก็คือเอามาให้ทางพี่ชายเนี่ยเป็นคนทำนะครับ แล้วก็มีงานเสริมก็คือเป็นงานล้างแอร์นะครับ ซึ่งก็ เรื่องนี้มันผมที่เล่ามานะครับ ก็อยากจะให้ข้อคิดนะครับว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทำงานช่วงที่เราทำงานอยู่ดีๆเนี่ยไม่ว่าจะทำงานในโรงงานหรือทำงาน อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้านะครับ เราอย่าพยายามยึดเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งไว้เป็นอาชีพเดียวนะครับ เราควรจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าสองทางขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกนะครับว่า ไอ้วันที่เราใช้ชีวิตอยู่ดีๆเนี่ย วันที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเข้ามาวันไหนนะครับ เพราะเราไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ยการที่เรามีรายได้มากกว่าสองทางขึ้นไปอย่างน้อย ทางแรกถ้าเกิดว่ามันล้มเหลวไปแล้ว หรือว่ามันเราไม่สามารถหาเงินจากมันได้แล้วเนี่ย เราก็ยังมีทางที่สองที่สามเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันสำคัญนะครับ เรื่องเงินนะครับ ใครว่าไม่สำคัญผมว่าสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันจะ ความลำบากเนี่ยมันจะคูณร้อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา เอ่อการอยู่การกินหรือว่าเรื่องที่หนีไม่พ้นก็คือปัญหาในครอบครัวนะครับ เราจะมีปากมีเสียง หรือเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ได้โดยง่ายนะครับ การที่เราไม่มีเงินเนี่ย ปัญหาชีวิตมันเยอะกว่าการมีเงินนะครับ ก็ยังไง ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมาเนื้อหาประมาณนี้นะครับ มาในเนื้อหาในวันที่ฝนตกนะครับ ก็คิดแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับ ว่าการนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตจริงนะครับ เอามาแชร์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า ผมเห็นว่าบางคนก็ยังทำงานอยู่อย่างเงี้ย ถ้าใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ไม่มีทิศมีทางนะครับ มันก็มีผลลัพธ์ที่รออยู่นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ฟังคลิปนี้แล้วก็นำไปปรับตัวแล้วก็ นำไปมองหาหนทางลู่ทางอื่นนะครับ เพราะว่ายุคสมัยนี้เนี่ยการหากินหรือว่าทำอาชีพอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีรายได้หลายๆทางเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับ ได้น้อยได้มากก็ขอให้มันมีมากกว่าหนึ่งทางก็ยังดีนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง ของผมด้วยนะครับ ยัง ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ